ถ้าไม่มีอะไรมาแซงทางโค้ง
ทำยังไงถึงจะได้หนึ่งในมาแรง
ก็ต้องตื่นก่อน ก็อยากกินข้าวพี่น้องไม่ได้ทานข้าวต้องเดินทางแล้ว เดินทางกันต่อไป อำเภอเมืองบึงกาฬ ชุดส้มวันนี้นะครับชุดชุดวันนี้ เพลงขึ้นติดเก้ามาแรงแล้ว เย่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 ขอให้จุดนี้ปังปังดังๆ เพราะว่าบอสบิ๊กบอสโน้ตสองบอส เสริมทัพเล่นเองเลย เรื่องนี้เพลงนี้ เพลงต่อไปบอสที่สามก็มาเล่น สองบอสปังแล้วอีกบอสหนึ่ง อีกบอสหนึ่ง มีสามบอสสามบอสจะปังมากเลย
ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะแม่นะที่เล่นตลอดค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับมาเลย เดี๋ยว มา หันหน้านี้เนาะ อร่อยมาก ยัง
ป้า เป็น
คือได้กล่องป่ะแม่
นะ
คือได้กล่องป่ะ
คือแต่ว่าแบบว่าแบบตัวจริงแบบ สวรรค์เนาะ โอ้ยสวรรค์เนาะ
สวัสดีคุณแม่สอนพานไรสุด
โอ้ยแม่แม่
ปกติแม่ติดตามจะเล่น
ไอ้
เกียร์เกียร์
จ้า โอ้ยสวรรค์เนาะ
ที่ไปบึงกาฬแม่ก็ไม่ไปจอดไม่เคยมามาครั้งแรก
อันเห็นเห็นตัวตัวคือค่อย
ก็ติดจากข้าม
อืม
เป็นคาเฟ่ครับ
จ้าขายดี
ที่สนามก็เค้กได้ดี มันอยู่ในเมืองเนาะ
เป็นแม่กินแม่ลูกเต่าบัน
โอเค
อือพอเราเบิ่งทั้งเบิ่งทั้งน้ำตาออก
ดีหมดทุกอย่างแล้ว ได้ครับ
เดี๋ยวเอาลูก เอาลูกร้านอาหารเนี่ย
ได้ครับผม ไม่ทันเด้อจะไปแล้วเด้อ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับไม่คิดว่าจะเป็นไปได้หลอกกันทำไมใครยังใจพีคนไหนน้อยังใจพี หาโมงเหรอเด้อ หาโมงแล้ว เอาเหรอ ลืมเหรอ นาตีมักเจออย่างลืมเนาะฉันไม่เคยเจอเลยเนี่ย นั่งมักสั่งเหรอนั่งนั่งอะไรของอ่ะ นาตีมันนั่งมักเจอแบบว่า แอปแบล คิดถึงพ่อบิ๊กอยากเจอเมื่อไหร่จะมากรุงเทพ เดือนมกรา น่าจะมีกรุงเทพอยู่ใช่ไหม นี่บอ ช่วงนี้ทัวร์ภาคอีสานครับ เดือนมกราจะมีทัวร์ภาคเหนือ ภาคเหนือแล้วก็ ไปเวียดนาม เวียดนาม ภาคเหนือเชียงใหม่กุมภา กุมภาไปเชียงใหม่คอนเสิร์ตอยู่เชียงใหม่ สวัสดีครับ ติดตามข้างใน
แม่ครับบ้านผมอยู่นี่
บ้า
ผมว่าจะไปไอ้ร้านกาแฟไปก็ถูก
ไปแน่
เมื่อกี้เพิ่งติดตามเอ่อ
ขี่ไก่หรือเมื่อกี้น่ะ
แม่นครับเห็นแบบเสื้อสีเนี่ย
ตา
นี่อันนี้
ตาดีมาก
ถือจากอะไรสุด
อันนี้ไล่สด
นี่ครับ ไอ้ผมอยู่บางอย่าง
อ๋อเคยเห็นจอเขาเหมียนอยู่
แม่นครับที่ว่าสวัสดีครับ
เป็นบอกมุ่งหนีมั้ง
แม่นครับวันนี้แหละครับที่ว่า
อยู่ในติ๊กต็อกเป็นบอ
แม่นครับที่ว่าอยู่อุดรที่ว่าทางงามยางขับทาง <laughs> เป็นไงครับ
ไปบึงกาฬ
โอเคคุณครับ ขออย่าทะลุ
ได้
ใช่
เขาลูกใช้เป็นทางแท้
ครับผม
เหมือนพ่อมาก พ่อว่าอยู่เห็นในคอมเมนต์อยู่
นี่บ้านผมอยู่นี่อยู่ข้างหน้าครับอยู่ดอกครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เยอะมากนะครับ บังเอิญเลยมาใกล้ๆเนาะ
ก็จะไปตลาดตรงนี้ครับตลาดข้างหน้า
แต่ได้ขี่ไก่ก็ได้เห็นอีกทีเลย
แม่นครับเป็นเสียที่ผม
แต่ไม่ได้เห็นตั้งแต่ชวนบอ
เห็นอยู่ครับเห็นได้แต่ตัวอยู่ที่ว่าช่วงช่วงบ่าย
อ๋อ บอตอนนี้ไหมได้เห็นบออ๋อ
ไม่เห็นครับเห็นเห็นเมื่อกี้
อันนี้บังเอิญนี่มา
แม่นครับบังเอิญ
<laughs>
<laughs> ก็เลยขับรถกลับมา โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผม
ลูกพี่ลูกสาวเปิดเพลง แม่เปิดเพลงโตเกียว ลูกสาวเปิดเพลงวงบัสแม่เปิดโตเกียว กับหมอลำ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อพอดีไปบึงกาฬครับ
อ๋อค่ะ
ไปบึงกาฬนี้ก็เลยเอ๊ะจอดดีกว่าเป็นร้านหน้าเข้าก็เลยขี่ ขับไปไม่ได้ไม่เปิด อร่อยไม่ใหญ่
เป็นสถานเรียน
เปิดได้
เปิดแล้วไปเรียน
อืม เป็นเปิดเล่นอยู่
อ๋อ
พูดอยู่ว่าอร่อย
ดูแลนะไม่ต้องคิดเงินค่ะ
เป็นเลี้ยง
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เกรงใจมากขอบคุณจ้า
วันนี้กินเยอะมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
นัตตี้แบบ
อร่อยมาก
ยินดี
ว่ากระเป๋าบอสกับโทรศัพท์บอสมาหน่อย
บอกต่อด้วยนะคะ
ไปชมร้านเพื่อนแน่มาชมร้านเพื่อนแน่นี่
ใช่
ไม่น่า
มาชมร้านเพื่อนหน่อยเพื่อนเลี้ยงไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์
อ่ะพี่ปานมีมุม
อุ้ยใหญ่มากเลย
มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยเราทำ
ชิมบะล่ะชิมน้ำบะล่ะ
อ่ะอ่ะ ชิมน้ำ
ปาด
จริง
อลังการใหญ่บักคักเลยทีนี้
ลูกสาวเราจบด้านสถาปนิก
อ๋อเหรอฮะ
ด้านนี้ค่ะ
อืม
เป็นที่ เป็นด็อกเตอร์
โอ้ใหญ่มาก
ใช่ใช่เป็นพื้นที่โรงแรม
โอ้เป็นคาเฟ่น้องหมาน้องหมาแบบ น่ารัก น้องหมามาได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเอาเอาน้องหมามาโชว์
เบนซ์หมาเข้าได้เบนซ์เข้ามาเลยเบนซ์
อ่าแมวได้ไหม แมวได้ไหม โอ้ย
ว้ายหมาตัวจริงอยู่นี่
ก็มีใช่ไหม
<laughs> อุ้ยแม่แมวเยอะมาก
อันนั้นจ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นแมวที่เราอดอปมานะคะเป็น
อ๋อ
ตัวนี้เขาก็แม่เขามาคลอดลูกไว้เราก็เลี้ยง
โห
อ๋อ
ที่ที่เราจับได้นะคะที่จับไม่ได้มีเยอะมากเลยรีสอร์ท <laughs> อันนี้
มีแต่แมวพันธุ์พี่น้องคุณอ่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อนะคะเป็นเป็นอุปถัมภ์
อุ้ยน่ารักจัง
อุปถัมภ์มา
ไม่เดี๋ยวเนี่ยอันนี้คือประมาณว่าแมวจรแมวอย่างเป็นกับเก็บ
ค่ะ
แต่มัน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 สวยจังอ่ะ
ใช่สะอาด
สวยค่ะอันนี้ใช่เป็นของบ้านรปภเขาคลอดแล้วเราก็
อืม
ยกเขามาทั้งหมดเลย
บ่บ่ได้พันแพงเด้
ใช่ใช่
แต่มันสวยเพราะว่าดูแล
ใช่
อันนี้ก็เปิดสกอตติชของลูกค้าไปผสมจากข้างนอกแล้วเขาก็ไม่อยาก
ดีอะเนาะ อุ้ย ไม่ตาฮักแต่ดี
สกอต
ได้
เมียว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 เอาไปตาฮักแท้
ติช
เอาไปตาฮักแท้
เขาก็ไม่อยากได้เขาก็เอามาให้เราตอนเดือนกว่าๆแล้วก็เลี้ยงเขามา
อ่ะตัวตัวหนาหนาคือ
คนนั้นน่ารักมากคุณมั่งมี
ตุ๊กตาเลย หน้าหน้าหน้าบอยิ้มมันไหม
เออเนาะ เออนะ
น่าไม่ยิ้มค่ะใช่
อันนี้หน้าออกยิ้มนิดนึงหน้าใจดี
ใช่
อันนั้นหน้าบอยิ้มเลยอ่ะ
แต่ตรงข้ามกันนะคะ
ขมวดคิ้ว
ตรงข้ามกันตัวนี้ดุ
ตัวไหนดู
ตัวนี้ดุ
อืม
เขาไม่ได้ดุกับคนเขาดุกับเพื่อนๆเขา
เขาชอบคนไหมครับ
อืม
ชอบค่ะ
เมียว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  เมียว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  พูนะ อืมเป็นแต่สร้างให้
อืม
อันนี้ล่ะโอ้ยอันนี้คืออยู่นำการดีแทบพี่เดียวดู
อ่ะ
พันอะไรนี่อันนี้พันอะไรนี่
อ่า
เอาคือเป็นแมว
วิเชียรมาศค่ะ
คือเป็นนางสิ
วิเชียรมาศพันธุ์ไทยพันธุ์แบบ
พันธุ์ไทยนี่แหละก็คอกเดียวกัน
แต่หน้ามันแหลมๆดีเนาะ
หนาว
ทุก
ก็ได้แย่เนาะ
สิ่งแต่ลอยก็
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ
ไม่มีน่ารักจัง
นมสด
อันนี้คือเป็นตัวอันนี้คือเป็นตัวยังไง
ค่ะนมสดพุดดิ้ง
อืมโอ้ยบุญโอ้ยเนาะโอ้ย
เป็นสะอ่อนกันติ
หักกันไรโอ้ยเนาะ
เหมือนเสือเลยอ่ะ อันนี้มันเสือ
เรีย ก็เขาก็นิสัยดีของทุกตัวทุกตัวไหมนี่
ใช่นิสัยดีหมดปะ
แต่ข่อยเป็นคน
ต้องมาละ
ข่อยเป็นคนยานแมว บอก
มีคอนเทนต์เยอะเลยมา
อย่าง
มีอะไรอีกฮะ
ไหนๆก็มา
ป้าเป็นฟาร์มไหมนี่
ไม่ค่ะมาดูไก่เดี๋ยวจะพาดูจระเข้ด้วย
ป้ามีจระเข้
ไหนๆก็มาค่ะ
ป้า
มีมีลูกค้าที่พัก
พี่น้องมาแวะกินเขาก็เลยได้ไม่เห็นนกเห็นแมวเห็นอย่างมัน
บอมีมีจระเข้ไหม
หุยไก่อะไรนี่
มีมีใครมาพักที่นี่แล้วหายตัวไปไหมคะ
หุยไก่น่ารักมาก
ตัวนี้แหละ
เอา
ไก่อะไรอ่ะ
คือมีขนแบบนี้
เอาไปส่องใกล้ๆไก่บาบ้า
คน
เอาขึ้นไปตะหักแท้ มันกินได้ไหมนี่
จริงๆทานได้นะแต่ว่าเราเลี้ยงเขาเราคงทานไม่
อืม
เลี้ยงเออ
ลงหรอก
มันมันสวยอ่ะ
เอ้าสวย
เป็นเลี้ยงเป็นอันนี้ไงเป็นเลี้ยงแบบ
เขา
กุ๊ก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 
ใช่
กุ๊ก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 
เลี้ยงเป็นสามเดียว
มันกัดคนบ่ครับนี่มันไล่คนบ่
ไม่ไม่ค่ะ
อืม เอาน้องไปตะสั่งน้องมีน้องมีถุงเท้าด้วยดูสิ
ใส่กางเกงค่ะขับ้มา
โอ เป็นตาสั่งมาก พี่น้อง มาแบกกินข้าวกันเลยเดี๋ยวมาเบิ่งไก่บางอย่างพร้อม
ใกล้เนี่ยที่เขากินไปบางครั้งจานไม่จาน
กุนซือเหรอ
เราทานตรงนี้
ก็เลยเป็นกุนซือเนาะ
เดินตรงนี้แล้วก็วนกลับ
อุ้ย
จระเข้ขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ
ว้ายจระเข้ มีใครนอนอยู่นี่แล้วหายตัวไปไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นฮะทำไมมีจระเข้ในโรงแรม
พลังอัน
เป็นเป็นเพราะว่าหลานเราเป็นเด็กดื้อเขาซื้อมาเลี้ยงแล้วตอนนี้อันนี้ปลานะคะถ้ายืนขึ้นข้างบนเลยค่ะ
อืม เอามาไงเถอะพี่เดียว
ไหน
ให้ก็เจ้าอีกบุระ
ว้าย ปลาลงมา
แต่จระเข้ไม่ขึ้นมาโชว์เลยวันนี้
แล้วมันจะไม่ออกมาเหรอคะ
เอามันอยู่ยังไง
ไม่ไม่เขาเขาอยู่ในบ่อเขาเขาเป็นตัวเล็กค่ะ
อ๋อบ่อนี้
เออ
แล้วมันจะไม่โตเหรอคะ
ไม่เลี้ยงมาสิบปีอะ
ว้าย
อ๋อนั่นไงเห็นอยู่นั่นน่ะ
ทำไม เห็นไหมคะ
ใช่ไหมดำๆน่ะ
อ่าชินจัง
ชินจัง
สิจังเยอะจัง
เห็นอยู่ นี่เดี๋ยวพี่เดียวนั่นมานะเห็นตรงหัว
ลงไปดูดู
ปกติอะเขาเขาจะขึ้นมา ทานข้าว
อืม
วู้วู้ขึ้นมา
โอ้ธรรมชาติ
ขอพิกัดร้านนะครับปีใหม่อยากไปพะนะ
มาได้นะ
โรงแรม
นาค่ะบุรี
นาคาบุรีเสือพระหลวงพี่น้องพระเจ้าเจ้าสีเห็นดอก
ค่ะ
มีหมองเดียวขี่มาเลย ใหญ่มากพาพาเด็กๆมาดูดูแมวเนาะ
มีสระมีสวนน้ำด้วยนะคะ
อืมใครชอบ ใครชอบแมวชอบอะไรแบบเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรแบบสายแมวแหม
เออแต่ไม่เคยเข้ามาเลยเนาะ
ไม่เคยใช่ไหมงั้นเดินนี้ไป
เราอ้อมไม่อ้อม
เอาเข้ากับทำทำพักในเธอเมื่อในเขาว่างไหมพี่เดียว
มามา
ก็ดีเดียวเขากลับมาอุดรอยู่
มือเท่ากับทำทำพัก
นี่ นี่สระว่ายน้ำอย่างสวยเลย อ่
เออ
อ๋อมันเป็นสไลเดอร์เลยตัวนี้
า ใช่เหรอคะ
อ่ะมันใหญ่ปกติตัวนี้เขามาข้างในเป็นเรือเป็นเล่าอยู่ดิ
สักหนึ่งอีพีไหมล่ะ
จระเข้ทำยังไงที่จะออกมา
โอ้ยตายแล้วฉันเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็กจำได้แล้ว
ใช่ไหม
ฉันเคยมาเล่นน้ำอยู่นี่
เออเปิดตั้งสิบแปดปีแล้วนะคะ
เมียอีหลีเคยมาเล่นแล้ว
บอก
จระเข้เอาออกมาได้ไหม
หรือว่าเป็นตำนานของอุดรบอกหรือว่า
โอ้ยเคยมาแล้ว จำได้แล้วว่าเคยมา มาน้ำเพเจ้าดอก ตะกี้เมียฝรั่งก็จะมาเมืองนอกเนาะก็จะพามาเที่ยวเมีย
ให้ ให้พนักงานเขา
อืมเคยมาแล้วจำได้เลยสิบกว่าปีแล้ว
แล้วแล้วอันนี้ยังเปิดให้เล่นไหมคะ
เปิดค่ะ
เอาเนี่ยก็เล่นจะได้เข้าไป
เปิดเพียงแต่ว่า สไลเดอร์นี้ลูกเอาเอาตรงๆลูกค้าไม่ค่อยเยอะก็จะไม่เปิด
อืมมันดูแลเนาะ
มันก็จะไม่ค่อยคุ้มแล้วก็ไม่มีคนดูแล แต่ว่าสระว่าย
ฉันมาน่ะฉันกินข้าวตรงนี้เลยปีสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะนี่
ใช่
มุมนี้เลยอ่ะ
สระว่ายน้ำนี่ยังเล่นได้ทุกวันนะคะ
อุ้ยมาแบบ พักผ่อนปีใหม่ยาวๆได้นะนะ
พักผ่อน เมื่อวานนี้เพิ่งจัดวันคริสต์มาสให้ลูกค้า
มี เป็นอาณาจักรเลยเนาะมันก็ครบเลยอ่ะ
ใช่พี่ไม่ค่อยได้พี่ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แต่นี่จบ
มีทุกอย่างไหม
อุ้ยยางอ่อมนี่ก็เมื่อยแล้วครับ
จำได้เลยโอ้ย ลำลึกมาก
ลำลึก
สิบกว่าปีที่แล้วที่มา
ก็ไม่เก่านะหรือว่าก็
ก็ดูแลดูแล
รีโนเวทเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ฉันเรียนฟังนี่ของเด็กหน่อยไง
เรื่อยๆใช่ไม่ตรงนี้ใช่เวลาลงมาบางทีถ้าไม่มีคนดูแลมันก็จะอันตราย
ฟังกันเป็นของเด็กหน่อย อืม
ต้องมีคนคอยปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวลงมาแล้วชนกัน
แต่ช่วงที่สมัยนั้น สมัยที่ผมมาน่ะคนเยอะแบบอุ้ย
เยอะ มากใช่
เต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ไม่มีที่นั่งเลยล่ะ
แต่ว่าหนาร้อนคนมาดีนะครับ
ใช่
สมัยก่อนมันก็เป็นที่นี่ไงถ้าถ้าเป็นแบบนี้อะ
ใช่
สมัยก่อนในเมื่อต้องขี่เราออกมาเป็นที่แรกของอุดร
ที่แรก ใช่ที่แรกของตัว
มันก็เลยนั่น อืม
ยังได้ยินแบบว่าแค่สิบสี่กิโลห่างจาก
ตัวเมือง
จังหวัดเราแต่ว่าบรรยากาศมันมันอีก
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งเลย
อืม
<laughs> เหมือนเรามาพักผ่อนจริงๆอะนะ
ใช่ครับ เลือดมาก
ก็สงบดี
เอาไม่แม่กินเขาซื้อกันได้มาเขามาเขาเอาเบอร์จระเข้พี่น้องฮอตไก่ฮอตแมว
อ่ากำลังกำลังเรียกละเรียกออกมาแล้ว
อุ้ยจะรบกวนเขาไหมคะ
ไม่
โอ้ยจัดงานได้อะไรนี่
จะได้
นี่ไหม เอาเป็นหอ
ห้องห้อง
หนึ่งอี
ประชุม
พี special
จัดงานแต่งงานงานอะไรได้
โอ้ใหญ่อยู่ตลาด
อ๋อนาขาบุร
อื
ี
ม
คุณขุนอยู่เด้
ลอง search เข้าไปดูนะคะ
ใหญ่
เข้าไปดูในเพจ
ผู้ใดพามากับมาพักนะพี่น้องเด้อ มื่อนี้ก็ได้กินได้กินข้าวฟรีหนึ่งมื้อนะฮะ
ยินดีมาก
ขอบพระคุณด้วยนะฮะ
ค่ะระวัง
ป้าดฉันจำความเลยเลยฉันมาเรียนมองนี่
จำความ
ยูยูซื้อกับโพนะสมองมาว่าเคยนั่งมองนี่
อืม
แล้วมาสมัยก่อนคือแบบมากับเขาไหมแบบ ผมมีเงินแหม่เขาพามาแหม่ อยากมามากทุกคนต้องมาแหม่สวนน้ำ
เอ๊ะ เอาเอาน้ำเดี๋ยวดูเขาเรียกออกมาละอ้าวเอาน้ำมาให้พี่เขาเหรอ
โอ้ยขอบคุณนะครับพี่เดียว
โอเค
ว้าย
พี่เอาน้ำเนี่ย
ดูดูจระเข้
อย่ารังแกนะคะ อ๋อวันนี้ทำไมวันนี้อารมณ์ไม่ดีเหรอไม่
โอ้นี่ไงน้องก็โผล่หน้าให้ดูอยู่
ไม่
ไหน
เขาไม่ยอมขึ้น
ว้าย
อู้
พอแล้วจังเตี้ยอย่ารังแกเขาสงสาร
อู้
นางเป็นพันตัวเล็กเหรอครับ
ใช่ใช่ หลานเอาซื้อมาเดินเล่นอยู่ในห้องแม่กลัวเลยส่งมานี่
หลานซื้อมาเดินเล่นในห้อง
ใช่เขาจะออกแบบทอมบอยนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้สิบกว่าปีแล้วนะคะที่เลี้ยงมา
เหมือนเต่าเลยอ่ะ ขอลอย
ขอนลอยไม่ยอมขึ้นมาเลยนะเออ
ขอลอย
ชื่ออะไรนะ
ขอลอย
ขอนลอยหมายถึงจระเข้
อืม
ในอะไรไง
น้องมีน้องชื่ออะไรอ่ะตัวของน้อง
ชินจัง
อ๋อชินจัง
พี่ๆเขาเรียกชินจังกัน
อืม ชินจัง
จระเข้ทุกตัวฉันเป็นคอลอยเหมือน
อันนี้กันห้องประชุมคือ
ห้องห้องประชุมค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นก็ตัวบอกใหญ่นึง
พอแล้วพอแล้วอย่าไปแกล้งมันตรงนั้น
อันนั้นก็ตัวใหญ่มาก ตอน ย่ามจับจะจับยากนะครับอันตัวใหญ่ไหมเนาะย่ามจับขึ้นมาแบบ
อ๋อตัวเท่าเราตัวใหญ่กว่า
ดูแลไหม
อันนี้กี่ปีแล้วคะปลา
เราอยู่ ตัวนี้ประมาณเกือบสิบปีแล้วยังคะช่างเตี้ย ครับผม ประมาณสิบปี
อืม ดูแลระยะนั่นนี่มีสัตว์เลี้ยงหลายเนาะ
ค่ะชอบอันนี้ก็ห้องประชุมนะคะเนี่ย จะมีหลายขนาด เสร็จแล้วไปเล่นกับน้องหมาตบท้าย
ห้องเคียงนะ ห้องเคียงเนาะค่ะ
ทำไมต้นอันนี้ไหมเราเป็นเฮ็ดอันติ้งแค่
ต้นนี้ก็เป็นต้นดั้งเดิมนะคะเรา
ไม่ตัด
เจ้าของร้านใจดีสวยน่ารักที่สุดพนาคา
คุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ใกล้อุดรเองแถวนาขาอีก
บังเอิญมากจริงๆแบบ
บังเอิญนะ
บ่เคยมาพนาบัดได้แท้เคยมาแล้วพี่น้องข่อยก็ได้แต่ว่าสิบปีที่แล้ว แม่ไปเห็นแมวมะแมวน่ารักมาก
ว้าว
น้องมารอไป
อู้
ว้าว
อุ้ยน่ารักจังพันอะไรน่ะอ๋อ
อ่าซามอย เอสกิโม
เอาสมอยพันน้องเบนเนี่ย
เอสกิโมลูก
โอ้ยน่ารักน้องใจดีป่ะนี่
ใจดีค่ะใจดี
เหรอ
ทำอ่า
เอาก็ไปแต่สร้างแท้
คอนเทนต์กับเขาได้เลย อ่าถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปไปเนี่ย
พูด
เอาน่ารักจัง
อ่าอันนั้นน้ำใหม่มารับเหรอ
พี่น้องหมดที่ล่ะ
เอสเอสกิโม
เอสกิโมเอสกิโม
จับได้ไหมฮะ
พูดด้วยเหรอ
จับได้บ่
จับได้น่ารักนางเล่นกับเราเลยเดียว
อืม
อะไร
นางพูดกับเรานะเราไม่ได้
นอกจากนอกจากอยากเรียนหรือเปล่า
หรอคะ นั่งลงเร็วเอสกิโมนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ
อืม น่ารัก
มามาถ่ายรูปให้หน่อย
เอสกิโม
<laughs>
เอสกิโมมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ถ่ายกับน้องเขาด้วยถ่ายภาพรวมๆ
เอ๊ะ อุ้ยหมาหรือหมี
นอนแอร์มาครับเนี่ย
หมาหรือหมี
เขานอนแอร์นะเขานอนแอร์นะ
เบิ่งขนนั่งแน่นะก็ต้องแอร์
เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ
อืมรอเลยพอดีเลย กี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกค่ะ
หกปี
หกปี
ใหญ่กว่านี้บอหรือบ่ใหญ่แล้วซ้ำนี้แล้วอืม
ไม่แล้วค่ะ เออเรียบร้อยแล้ว
อุตอนลงยิ่งตัวใหญ่มาก
หมอน
ถ่ายอย่างนี้ให้เห็น โอ้
ขอมือหน่อยขอมือได้ไหม
โอเค
ไปเราบันนี้ ขอตัวเดินทางนะครับทีนี้
เดินทางโชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
บึงการ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปมาใหม่
ขอบคุณมากนะคะป้าป้าอยากถ่ายไหม
ครับ